ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เสรีพิศุทธิ์ฟาดแรง ศิระ พาผู้ต้องหาแถลง ย้อนบิ๊กตู่เหมือนด่าตัวเอง เสรีพิศุทธิ์จวกยับ ศิระพาผู้ต้องหามาแถลง ชี้ เป็นประธานกมธ.กฎหมาย เพราะนายตอบแทนให้ ย้อนบิ๊กตู่ด่าศิระเหมือนด่าตัวเอง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรพานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แถลงข่าวที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าวว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่นำผู้ต้องหามาชี้แจงที่รัฐสภาและไม่ใช่หน้าที่ของกมธ.กฎหมายที่นายศิระเป็นประธานแต่นายศิระยังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองเพราะหน้าที่ของกมธ.กฎหมาย มีหน้าที่ศึกษาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับนโยบายด้านกฎหมายไม่ใช่มาเน้นเรื่องของการปฏิบัติซึ่งการร้องเรียนว่าใครปฏิบัติหน้าที่มิชอบเป็นเรื่องของตนในฐานะประธานกมธ.ปปช.อยากถามว่านายศิระเรียนอะไรมาเพราะทราบว่าจบคณะศิลปศาสตร์ด้านการบริหารจัดการม.เกริก แต่มีการตอบแทนให้เป็นประธานกมธ.กฎหมาย และจะรู้เรื่องอะไร นายศิระเป็นกมธ.กฎหมาย นำผู้ต้องหามาแถลงที่รัฐสภาจนถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตำหนิก็ต้องถามว่าพลเอกประยุทธ์ ว่าแล้วใครเป็นคนตั้ง ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์ตอบแทนนายศิระให้เป็นกมธ.กฎหมายเพราะตอนนั้นตนเคยสอบพลเอกประยุทธ์เรื่องถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบ และมีการ ให้กมธ.เดิมน่ะลาออกไปจากนั้นมีการส่งนายศิระนางสาวปรินาไกรคุปต์และนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐมาป่วนตนทุกวัน พลเอกประยุทธ์ไม่รับผิดชอบตัวเอง เมื่อตั้งเขามาแล้วไปด่าเขาทำไมและไม่ใช่แค่นั้นพลเอกประยุทธ์ยังตั้งคนค้ายาเสพติดติดคุกอยู่ต่างประเทศมาเป็นรัฐมนตรีอีก ผลมาจากตัวพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นน่ะ อย่าไปโทษคนอื่นเลยอย่าไปด่านายศิระ ด่านายศิระก็เท่ากับว่าด่าตัวเอง พลเอกประยุทธ์ไม่รู้หรือว่านายศิระน่ะก็เคยถูกจำคุกมาก่อน ซึ่งการที่นายศิระทำแบบนี้ ไม่รู้กฎหมาย หรือไม่รู้หน้าที่ เมื่อมีการยื่นเรื่องมาแล้ว ก็ต้องรู้ว่าตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ตรวจสอบ และควรส่งเรื่องให้กับกมธ.ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ต่อไป ไม่ใช่ว่ามารับเรื่อง แล้ว ลงมาแถลงข่าว เพราะชอบเป็นข่าว และตอนนี้ก็มีปัญหากับหลายคนจนถูกเขาฟ้องทั่วไปหมด พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กล่าวว่าการที่พบเส้นขนสามเส้น สื่อความหมายอย่างไรบ้าง และทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏ อาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ได้มาตั้งแต่ตอนไหน หากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใคร ตนยอมรับว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานานมากจริงๆ บางคดีที่ตนทำ ห้า ปีเพิ่งจะออกก็มี แต่จากประสบการณ์ของตน เส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นก็ได้ อย่างสมัยก่อน ตนทำคดีหนึ่ง ไม่เจอหลักฐานอะไรเลย ยกเว้นก้นบุหรี่ พอเอาไปตรวจ DNA เจอเป็นคนไหน ก็ต้องไปสืบอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุ ปรากฏว่าพยานหลักฐานอื่น ก็ชี้ชัดอีกว่าคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ กรณีที่เพิ่งเจอเส้นขน ตนคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะคดีนานแล้ว แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้ แต่จะต้องบ่งบอกที่มาให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่เจอได้อย่างไร เจอที่ไหน เพราะ เส้นขนดังกล่าวถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากๆ แต่จะสามารถทำให้ศาลลงโทษได้หรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ศาล จะเชื่อถือหรือไม่ ส่วนที่มีข้อมูลบอกว่าเป็น DNA ทางสายแม่ ก็จะมีคุณตา คุณยาย ตัวแม่น้องชมพู่ และพี่น้องของแม่น้องชมพู่ เช่นป้าแตน ตนยืนยันว่าตำรวจไม่มีทางยัดหลักฐาน เพิ่มแน่นอน หากทำหลักฐาน ขึ้นมาเองน่ะ แล้วไปขัดกับหลักฐานชิ้นอื่น คนทำติดคุกแน่นอน เพราะฉะนั้นยัดหลักฐานไม่ง่าย ใครจะเสี่ยง อีกอย่างใครจะนำเส้นขนของคนอื่นมาได้ คดีนี้ไม่มีจับแพ้แน่นอน หากจะทำแบบนั้นคงทำไปนานแล้ว แต่สาเหตุที่คดียืดเยื้อ เพราะเจ้าหน้าที่กำลัง เก็บรวบรวมหลักฐานอย่างแน่นหนาเพื่อให้ศาลไม่ยกฟ้องเพราะฉะนั้นแล้วช้าแต่ชัวร์ดีกว่า ความคืบหน้าล่าสุดเพจ Facebook ชื่อดังชื่อเพจว่าเพจกูอีแฉเดี๋ยวกูจัดให้ได้รายงานความคืบหน้าล่าสุดซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ เอาอีกแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ หมายมีอีกแล้วจ้า เรื่องเจ้าแม่ที่เอามาหลอกลวงให้ผู้คนกราบไหว้บูชาแถมมีการขายธูปเทียนกันอีก ที่แท้โป๊ะมันคือไม้มะค่าแต้ หมายมาลงที่บ้านผู้ใหญ่นิ่มวงเล็บหรือไอ้จุดๆๆนั่นแหละ แต่ไม่อยู่บ้านเลยให้นายเสริมรับแทนงานนี้มีเสียเงินอีกตามระเบียบฮ่าฮ่าฮ่า เงินร้อนเฟ้ยได้มาแบบหลอกลวงแหกตามันก็ต้องไปแบบนี้แหละปลหมายศาลส่งฟ้องคดีไม้มะค่าแต้อัยการสั่งฟ้องนายชัยพล แต่เนื่องด้วยนายชัยพล ยังต้องกักตัว เลยให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นธุระแทน แฮชแท็ก จบข่าว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า โอ้เจ้าแม่สรพิษ ที่ตอนแรกขึ้นมาจากน้ำเป็นไม้สัก อยู่ต่อมามีการแสดงอิทธิฤทธิ์กลายเป็นเจ้าแม่ต่อไม้มะค่าแต้ เจ้าแม่ช่างสร้างความเชื่อ ความงมงายให้กับผู้คนหลงมาโอนเสียจริงหลอกลวงลวงโลกถัดมานะครับบอกว่า คนบดีก็แบบนี้ล่ะ นี่ยังไม่หมดนะยังมีเวรกรรมรออยู่อีกเยอะถัดมานะครับบอกว่าส่งมอบตราคุดอีกแล้วหนึ่งกักตัวที่บ้านเสร็จไปกักตัวในจุดๆๆต่อ แหกปากร้องเพลงอ้อนเงินรับขวัญจากแฟนคลับได้อีกถัดมานะครับบอกว่า ดูไปเรื่อยๆเพื่อนเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆจ้าถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่บ้านโดนแล้วเหรอถัดมานะครับบอกว่าช่วงนี้งานเข้ารัวๆเลยนะพอลลี่ ถัดมานะครับบอกว่า คุณคิดอย่างไรเมื่อเห็นคนพวกนี้ถือโทรศัพท์ชี้หน้ากันไปทั้งวัน ถัดมานะครับบอกว่า หมายมันเยอะจัดนะคิวทนายไม่ทัน ถัดมานะครับบอกว่า รับมันเข้าไปรับเยอะๆเหมือนรับบริจาคไปเลยถัดมานะครับบอกว่าเตรียมเงินไว้สักร้อยล้านนะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยแจงปมเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ คุณหนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหาสามข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งป้าแต๋นหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกติ หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถมาต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา สามสิบหก เส้น หนึ่งหรือสองในนั้นอยู่ในรถของลุงพล คือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้น ที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผม ก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่ และเจอว่าเป็นของใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยยังกล่าวด้วยว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสที่จะสู้ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสิน ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆ เรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือน คงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมา ผิดพลาด อายตำรวจ ตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอาย กับเรื่องแบบนี้ ในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกัน ไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวน แล้วเราไปดูกันในศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ ทนายรู้หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้